สวัสดีครับพี่น้องชาวเชียงใหม่ที่เคารพรักครับผมกนกศรีวิชัยนันท์ปลัดจังหวัดเชียงใหม่ครับได้รับการมอบหมายจากท่านเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ให้มาแถลงข่าวในนามของศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด สิบเก้า ของจังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ของเราเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะครับเล็กน้อยนะครับมีจำนวน ยี่สิบเจ็ด รายนะครับโดยในรายละเอียดขอเรียนเชิญท่านดร.ทรงยศคำชัยนะครับท่านหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ครับได้นำเรียนให้กับพี่น้องรับทราบครับขอเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ วันนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่ทั้ง ยี่สิบเจ็ด รายนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ติดเชื้อในจังหวัด มีจำนวนถึง ยี่สิบสอง รายด้วยกัน ผู้ที่เดินทางเข้ามาจากต่างจังหวัดจำนวน ห้า รายนะครับ ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ เจ็ดพัน กับอีก หกสิบสาม รายด้วยกัน ในจำนวนนี้รักษาหายแล้ว หกพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ราย ยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาล สามร้อยเจ็ดสิบห้า ราย โดยแยกเป็นโรงพยาบาลสนาม แปดสิบ ราย โรงพยาบาลรัฐ หนึ่งร้อยสิบ ราย โรงพยาบาลเอกชน หนึ่งร้อยแปดสิบ ราย และโรงพยาบาลต่างจังหวัด ห้า รายนะครับ ถ้าแยกตามอาการก็จะเป็นกลุ่มสีเขียว สองร้อยหกสิบสาม ราย สีเหลือง เก้าสิบห้า ราย สีส้ม สิบหก ราย และก็สีแดง หนึ่ง ราย วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับ อยู่แล้วก็อยู่ระหว่างการ คัดกรองอาการแยกโรคอีก สิบ รายด้วยกัน ในส่วนของการตรวจค้นหาเชื้อ ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ในกลุ่มเสี่ยงสูงและผู้สัมผัส เมื่อวานนี้ตรวจไปทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ราย พบผู้มีผลบวก ยี่สิบเจ็ด ราย แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ในการพบ เชื้อมากขึ้นนะครับ เพิ่มเป็นร้อยละ สองจุดศูนย์สามศูนย์ ด้วยกันนะครับ ส่วนปัจจัยการความเสี่ยงหรือว่าปัจจัยการติดเชื้อหลักๆนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะครับ ก็จากกราฟก็จะเห็นว่า เส้นสีเขียวนะครับ การติดเชื้อในชุมชนเพิ่มมากขึ้นก็มาจากคลัสเตอร์ใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับ โดยเป็นการจัดกิจกรรมรวมกลุ่มกันนะครับ จากคนภายนอกที่เข้าไปในพื้นที่ทำให้มีการแพร่ระบาดในกลุ่มของชุมชนมากขึ้นนะครับ ส่วนการสัมผัสในที่ทำงานและการสัมผัสในต่างจังหวัดก็มีจำนวนเพิ่มไม่มากนะครับ ก็ทำให้ภาพรวมการสัมผัสในต่างจังหวัดนะครับ เพิ่มขึ้นเพียงร้อยละสามสิบเป็นร้อยละ สามสิบสี่จุดเจ็ด นะครับ การสัมผัสในครอบครัวลดลงเหลือร้อยละ ยี่สิบสามจุดเก้า สัมผัสในชุมชนเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ สิบเก้าจุดเก้า และสัมผัสในที่ทำงานลดเหลือร้อยละ สิบหกจุดหนึ่ง ในด้านของการตรวจพื้นที่เสี่ยงนะครับ หรือบุคคลกลุ่มเสี่ยง เมื่อว่าในวัน จากรายงานนะครับทางอำเภอเมืองเชียงใหม่ได้มีโดยรพสตบ้านขจาวตำบลฟ้าห้ามได้ลงตรวจเชิงรุกในตลาดแม่โจ้บาซ่าห้าสิบรายแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวใหม่นะครับกาดบะเป้า สี่สิบรายด้วยกันทั้งหมดไม่พบผู้มีผลบวกนะครับส่วนผู้ที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่ที่สนามบินเชียงใหม่เมื่อวานนี้ตรวจไปทั้งหมดแปดสิบสี่รายสถานีรถไฟหกสิบรายสถานีขนส่งอาเขตห้าสิบราย รถยนต์ส่วนตัวที่ด่านดอนจันทร์เจ็ดสิบสองรายด่านสารพีหกสิบเอ็ดรายและด่านดอยเต่าสามสิบรายเมื่อวานตรวจไปเยอะทีเดียวนะครับพบผู้มีผลบวกห้ารายที่ด่านสารพีนะครับ ในส่วนของทีมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจที่ชุมชนช้างคลาน และร้านนวดโพธิเวชนะครับยี่สิบหกรายพบผู้มีผลบวกหกรายด้วยกันโดยรายละเอียดของผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งยี่สิบเจ็ดรายนั้นก็ประกอบไปด้วยผู้ที่ติดเชื้อในจังหวัดยี่สิบสองรายนะครับก็มาจากคลัสเตอร์ใหม่ทั้งหมดเลยเกือบทั้งหมดนะครับไม่มีคลัสเตอร์เก่าที่ยังพบผู้ติดเชื้ออยู่นะครับวันนี้มีคลัสเตอร์ใหม่สองคลัสเตอร์ก็คลัสเตอร์แรกนะครับเป็น หมู่ที่หกตำบลแม่ตื่นอำเภออมก๋อยนะครับพบผู้ติดเชื้อเพิ่มทีเดียวสิบสามราย คลัสเตอร์ใหม่นะครับที่ร้านนวดโพธิเวชตำบลช้างคลานนะครับพบผู้ติดเชื้อ หกรายด้วยกันนะครับนอกจากนั้นนอกนั้นก็จะเป็นผู้สัมผัส ผู้ติดเชื้อรายก่อนหน้านี้หนึ่งรายแล้วก็อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคอีกสองรายด้วยกันส่วนผู้ที่เดินทางเข้ามาจากต่างจังหวัดจำนวนห้ารายนะครับก็มาจากกรุงเทพมหานครสองรายสมุทรปราการสองรายและจังหวัดตากอีกหนึ่งราย ไปดูข้อมูลของคลัสเตอร์ใหม่กันนะครับเริ่มกันที่คลัสเตอร์ของหมู่หกตำบลแม่ตื่น อำเภออมก๋อยนะครับ ในวันนี้พบผู้ติดเชื้อทีเดียวนะครับสิบสามรายก็ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อของคลัสเตอร์นี้อยู่ที่สิบสามรายโดยรายแรกนะครับ ซี เอ็ม เจ็ดหนึ่งสองสาม ในวงสีเหลืองนะครับตรวจพบเมื่อวานในตอนบ่ายๆนะครับอยู่ที่หมู่แปดตำบลยางเปียงอำเภออมก๋อยซึ่งจากการสอบสวนก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อ ของจังหวัดลำปางนะครับซึ่งเป็นครูกศนนะครับเข้ามาทำกิจกรรมการก่อสร้างนะครับอาคารศูนย์ศึกษาชุมชนบนพื้นที่สูงของกศนที่บ้านปิพอนะครับหมู่หกตำบลแม่ตื่นโดยเข้ามาพักที่บ้านเช่าของตนเองในวันที่ยี่สิบเอ็ดและก็วันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคม หลังจากนั้นนะครับทีมควบคุมโรคอำเภออมก๋อยก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเชิงรุกนะครับในกลุ่มเสี่ยงที่มีการร่วมกิจกรรมก่อสร้างอาคารเรียนดังกล่าวนะครับในส่วนของผู้ที่ร่วมกิจกรรมและก็ชาวบ้านทั้งหมดประมาณสี่สิบกว่าคนนะครับ ก็พบผู้มีผลบวกเพิ่มอีกสิบสองคนด้วยกันขณะนี้อยู่ระหว่างการวางแผนเพื่อจะเตรียมสร้างโรงพยาบาลสนามในพื้นที่นะครับเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่อยู่ห่างไกลซึ่งอยู่ห่างจากอมก๋อยไปอีกประมาณสามชั่วโมงนะครับก็ถือว่า เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ต้องพึงระวังไว้นะครับว่ามีบุคคลจากภายนอกเข้าไปทำกิจกรรมแล้วก็มีการนำเชื้อเข้าไปแพร่กระจายอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลนะครับอีกคลัสเตอร์หนึ่งก็เป็นคลัสเตอร์ของร้าน นวดนะครับโพธิเวชตำบลช้างคลานนะครับ ก็จะเป็นผู้ติดเชื้อทั้งหมดนะครับหกรายด้วยกันทำให้รวมยอดคลัสเตอร์นี้อยู่ที่แปดรายนะครับโดยเมื่อวานนี้ได้มีการรายงานว่าพบผู้ติดเชื้อในชุมชนช้างคลานเพิ่มห้ารายนะครับก็จากครอบครัว F และครอบครัว G นะครับก็ทำให้วันนี้นะครับจากการลงพื้นที่ตรวจเชิงรุกก็พบเพิ่มนะครับก็จึงแยกครอบครัว G ออกมาเป็นคลัสเตอร์ใหม่นะครับโดยคลัสเตอร์นี้ เริ่มจาก ซี เอ็ม เจ็ดหนึ่งหนึ่งสาม แล้วก็ ซี เอ็ม เจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่ นะครับซึ่งเป็น สามีภรรยากันโดย ซี เอ็ม เจ็ดหนึ่งหนึ่งสาม ทำงานอยู่ที่ร้านนวดโพธิเวชนะครับแล้วก็จากการตรวจเชิงรุกของ ในพื้นที่นะครับก็พบว่ามีผู้ที่เป็นพนักงานของร้านโพธิเวชนะครับบวกเพิ่มอีกห้าคนแล้วก็เป็นผู้สัมผัสในครอบครัวอีกหนึ่งคนนะครับรวมคลัสเตอร์นี้ก็เป็นทั้งหมดแปดรายด้วยกันในขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการแยกนะครับเพื่อคัดแยกกลุ่มเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำแล้วก็ทางเทศบาลนครเชียงใหม่ก็จะลงพื้นที่ตรวจเชิงรุกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการนำเชื้อเข้ามาจากคนภายนอกนะครับเข้าไปหาคนในชุมชนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จากการจัดกิจกรรมการรวมกลุ่มคนต่างๆนะครับรวมทั้งการไม่สามารถที่จะกักตัวได้อย่างถูกต้องนะครับซึ่งเป็นปัญหาสำคัญมาโดยตลอดนะครับรวมถึงการปกปิดข้อมูลต่างๆทำให้คลัสเตอร์ต่างๆมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นและก็พบคลัสเตอร์ใหม่มากขึ้นเรื่อยนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ก็จึงขอประกาศนะครับว่าให้ผู้ที่ ใช้บริการที่ร้านนวดโพธิเวชนะครับ ตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมถึงวันที่ ห้า กันยายนให้เข้ารับการตรวจนะครับหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลใกล้ใกล้บ้านท่านนะครับเนื่องจากว่าเป็นกลุ่มท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับ อีกที่หนึ่งก็คือจะเป็น ร้านขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับเข้าซอย ชื่อว่าร้านดอยหลวงนะครับที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมบัวละวงนะครับตำบลช้างคลานอำเภอเมืองเช่นเดียวกันนะครับที่พบผู้ติดเชื้อเมื่อวานนี้จำนวนสามคนนะครับในระหว่างวันที่สามสิบสิงหาคมถึงวันที่สี่กันยายนนะครับก็ให้สังเกตอาการตนเองนะครับถ้ามีอาการผิดปกติก็ถึงเข้าไปขอรับการตรวจได้ที่โรงพยาบาลทุกแห่งนะครับนี่ก็เป็นประกาศของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับไปที่ข้อมูลการฉีดวัคซีนกันสักนิดหนึ่งนะครับในขณะนี้จังหวัดเชียงใหม่ได้ฉีดวัคซีนให้กับคนเชียงใหม่ไปแล้วนะครับ สี่แสนหก สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คนนะครับ คิดเป็นร้อยละ สามสิบห้าจุดสี่สอง ของประชากรเป้าหมายที่จะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่นะครับ โดยกลุ่มเสี่ยงสูงที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วร้อยละ สี่สิบสามจุดศูนย์หก แล้วก็กลุ่มผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรังก็ฉีดไปแล้วร้อยละ สี่สิบห้าจุดสามหนึ่ง ประชาชนทั่วไปฉีดไปแล้วร้อยละ สามสิบจุด แปดเจ็ด นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลของวัคซีนนะครับ สำหรับประชาชนทั่วไปนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้จองคิวฉีดวัคซีนก็เข้าไปจองที่เว็บกำแพงเวียงนะครับ ยังไม่อนุญาตให้ walk in เข้าไปนะครับ ในส่วนของท่านที่จองไว้แล้วนะครับ ในขณะนี้ทางหน่วยฉีดต่างๆ ก็จะเริ่มทยอยนะครับ ส่ง เอส เอ็ม เอส แล้วก็โทรศัพท์ หรือว่าโทรศัพท์เข้าไปนัดหมายท่านนะครับ กรณีที่ท่านลืมใส่หมายเลขโทรศัพท์ไว้ในการจองนะครับ ท่านก็เข้าไปในเว็บกำแพงเวียง แล้วก็ตรวจสอบได้ว่าขณะนี้มีการเรียกถึงคิวที่เท่าไหร่นะครับ แล้วท่านก็จะทราบว่าท่านควรจะเตรียมตัวที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนนะครับ อันนี้ก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับ ร่วมกันฉีดวัคซีนเพื่อเป็นเกราะหรือว่าเป็นกำแพงเวียงปกป้องโรคโควิด สิบเก้า ให้กับคนเชียงใหม่ครับ สำหรับการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้นะครับ มีมาตรการหรือว่าคำสั่งอะไรบ้าง ขอเชิญติดตามรับฟังได้จากท่านปลัดจังหวัดได้เลยครับ
ขอบคุณครับวันนี้มีสองสามเรื่องนะครับในเรื่องแรกนะครับเป็นประกาศของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ ฉบับที่สามสิบสองนะครับเรื่องกำหนดให้พื้นที่ชุมชนช้างคลานเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงนะครับโดยเรื่องนี้สืบเนื่องมาจากนะครับเรามีคำสั่งเดิมนะครับฉบับที่ยี่สิบสามนะครับกำหนดให้พื้นที่ชุมชนช้างคลานนะครับเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงนะครับซึ่งเป็น พื้นที่ที่ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ได้ลงไปตรวจสอบนะครับซึ่งปัจจุบันยังพบการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อยู่ในชุมชนช้างคลานนะครับซึ่งทีมสอบสวนโรคพิจารณาได้เห็นว่า เพื่อให้การควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับจึงเสนอให้กำหนดการปิดพื้นที่ชุมชนช้างคลานนะครับต่อไปอีกนะครับซึ่งคณะกรรมการโรคติดต่อเชียงใหม่ได้มีการประชุมวันนี้นะครับ จึงได้ออกประกาศดังนี้นะครับข้อหนึ่ง กำหนดให้ชุมชนช้างคลานเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงเป็นเวลา สิบสี่ วันนะครับ ข้อสองให้ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทุกคนนะครับเข้ารับการตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับหากผลการตรวจ เป็นลบนะครับให้กักตนเองหรือ home quarantine เป็นเวลา สิบสี่ วันครับส่วนกลุ่มเสี่ยงต่ำนะครับให้คุมไว้สังเกตอาการเป็นเวลา สิบสี่ วันเช่นกันครับ ข้อสามนะครับขอความร่วมมือพี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับงดการเดินทางเข้าไปในพื้นที่ชุมชนช้างคลานโดยไม่จำเป็นนะครับเพื่อ ลดความเสี่ยงนะครับที่จะเกิดต่อการสัมผัสโรคนะครับข้อสี่นะครับขอความร่วมมือให้ประชาชนพื้นที่ชุมชนช้างคลานนะครับงดการเดินทางออกนอกชุมชนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับ ข้อห้านะครับขอความร่วมมือให้งดกิจกรรมการรวมกลุ่มต่างๆนะครับในพื้นที่ ข้อหกให้ศูนย์บริการควบคุมโรคเทศบาลนครเชียงใหม่ดำเนินการจัดระเบียบจัดระบบนะครับควบคุมติดตามผู้ที่เดินทางเข้าออกในพื้นที่ดังกล่าวนะครับทางนี้ในวันที่หกกันยายนถึงวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันยี่สิบสี่ครับ ต่อมานะครับเป็นคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสองทับสองพันสิบสี่ นะครับเรื่องปิดสถานที่เสี่ยงเป็นการชั่วคราวนะครับ ในเรื่องนี้นะครับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ได้รายงานต่อที่ประชุมนะครับพบการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า นะครับในพื้นที่หย่อมบ้านปีพอนะครับบ้านขุนแม่ตื่นน้อยหมู่ที่หกตำบลแม่ตื่นอำเภออมก๋อยนะครับพบจำนวน สิบสาม รายนะครับดังนั้นทีมสอบสวนโรคนะครับพิจารณาแล้วเห็นว่าเพื่อการควบคุมนะครับและการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคในที่อมก๋อยนะครับให้เป็นอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยจึงเห็นควรปิดหย่อมบ้านดังกล่าวนะครับโดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้มีการประชุมในวันนี้นะครับจึงออกคำสั่งนะครับให้สอดคล้องกันดังนี้นะครับข้อหนึ่งให้ปิดหย่อมบ้านปีพอบ้านขุนแม่ตื่นน้อยหมู่ที่หกตำบลแม่ตื่นอำเภออมก๋อยเป็นเวลา สิบสี่ วันครับ ข้อสองนะครับให้ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทุกคนนะครับเข้ารับการตรวจคัดกรองหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับหากผลการตรวจเป็นลบนะครับให้ home quarantine หรือกักตนเองเป็นเวลา สิบสี่ วันนะครับหากเป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำนะครับให้คุมไว้สังเกตอาการเป็นเวลา สิบสี่ วัน แล้วก็ให้ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้างานควบคุมโรคติดต่อในพื้นที่อย่างเคร่งครัดครับ ข้อสามนะครับขอความร่วมมือพี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับงดการเดินทางไปในพื้นที่หย่อมบ้านปีพอนะครับบ้านขุนแม่ตื่นน้อยหมู่ที่หกตำบลแม่ตื่นอำเภออมก๋อยนะครับเพื่อลดการเสี่ยงที่เป็นการเดินทางอาจจะนำมาซึ่งการเสี่ยงต่อการสัมผัสโรคครับ ข้อสี่ให้ในอำเภออมก๋อยในฐานะหัวหน้าศูนย์บริการควบคุมโรคอำเภออมก๋อยนะครับกำกับควบคุมการปฏิบัติให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับทางนี้ตั้งแต่วันที่หกกันยายนถึงวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ต่อมาเป็นคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสามทับสองพันสิบสี่ นะครับเรื่องปิดสถานที่เสี่ยงการชั่วคราวเช่นกันนะครับ เรื่องนี้นะครับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับรายงานการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า นะครับณร้านนวดช้างคานโพธิเวชตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสิบเอ็ดทับสิบสี่ ขีดสิบห้า ตำบลช้างคานอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับโดยทีมสอบสวนโรคนะครับได้ลงไปในพื้นที่แล้วนะครับได้ตรวจสอบแล้วนะครับเห็นว่า เพื่อการควบคุมนะครับแล้วก็ป้องกันโรคในพื้นที่อำเภอเชียงใหม่นะครับให้มีประสิทธิภาพ สูงสุดนะครับและป้องกันการแพร่ระบาดจึงเห็นควรให้ปิดร้านนวดดังกล่าวนะครับโดยคณะกรรมการโรคติดต่อเชียงใหม่ได้มีการประชุมกันนะครับจึงออกคำสั่งดังนี้ครับข้อหนึ่งให้ปิดร้านนวดช้างคานโพธิเวชตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยสิบเอ็ดทับสิบสี่ ขีดสิบห้า ตำบลช้างคานอำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นเวลา สิบสี่ วันครับข้อสองให้ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทุกคนเข้ารับการตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับหากผลการตรวจเป็นลบให้กักตนเองนะครับ home quarantine เป็นเวลา สิบสี่ วันนะครับหาก ผลการตรวจเป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำนะครับให้คุมไว้สังเกตอาการเป็นเวลา สิบสี่ วันครับ ข้อสามนะครับขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่เชียงใหม่นะครับงดการเดินทาง เข้าไปใช้บริการร้านนวดช้างคานโพธิเวชนะครับในพื้นที่ตำบลช้างคานนะครับโดยไม่ถือจำเป็นเพื่อลด ความเสี่ยงนะครับต่อการสัมผัสโรคครับ ข้อสี่ให้นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ในฐานะหัวหน้าศูนย์บริการควบคุมโรคเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับกำกับควบคุมการปฏิบัติตามคำสั่งนี้ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับทั้งนี้ตอนที่หกกันยายนถึงวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ คำสั่งสุดท้ายนะครับเป็นคำสั่งที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ทับสองพันสิบสี่ นะครับเป็นการปิดสถานที่เสี่ยงเป็นการชั่วคราวเช่นกันนะครับโดยทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับรายงานการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ในที่พักอาศัยชั่วคราวนะครับของคนงานนะครับเป็นแคมป์คนงานนะครับตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หมู่ที่ เจ็ด ตำบลชัยสถานอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะครับมีลักษณะเป็นคลัสเตอร์นะครับดังนั้นทีมสอบสวนโรคพิจารณาแล้วเห็นว่าเพื่อการควบคุมการป้องกันโรคในพื้นที่อำเภอสันทรายนะครับให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับป้องกันการแพร่ระบาดจึงเห็นควรปิดสถานที่ดังกล่าวนะครับซึ่งทางคณะกรรมการโรคติดต่อเชียงใหม่ก็เห็นชอบนะครับจึงออกคำสั่งดังนี้ครับ ให้ปิดนะครับข้อหนึ่งให้ปิดที่พักอาศัยชั่วคราวของคนงานนะครับเป็นแคมป์นะครับตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หมู่ที่ เจ็ด ตำบลชัยสถานอำเภอสารภีเป็นเวลา สิบสี่ วันครับ ข้อสองให้ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทุกคนนะครับเข้ารับการตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับหากผลการตรวจเป็นลบให้กักตนเองนะครับหรือ home quarantine เป็นเวลา สิบสี่ วันนะครับหากผล การตรวจเป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำให้ควบคุมไว้สังเกตอาการเป็นเวลา สิบสี่ วันครับ แล้วก็ให้ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่โรคในพื้นที่อย่างเคร่งครัด ข้อสามขอความร่วมมือน้องชาวเชียงใหม่นะครับงดการเดินทางเข้าไปบริเวณ แคมป์นะครับดังกล่าวซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลชัยสถานอำเภอสารภีนะครับเพื่อลดการเสี่ยงนะครับต่อการสัมผัสโรคนะครับข้อสี่ ให้นายอำเภอสารภีในฐานะหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอสารภีนะครับควบคุมการปฏิบัติให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ทางนี้ตั้งแต่วันที่ หก กันยายนถึงวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันสิบสี่ นะครับโดยทั้งสามคำสั่งนี้นะครับก็มีระวางโทษเช่นเดียวกันนะครับคือ ผู้ใดฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติคำสั่งดังกล่าวนะครับต้องระวางโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งพรบโรคติดต่อพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ในเรื่องสุดท้ายนะครับอยากจะขออนุญาตนำเรียนนะครับถึงผลการดำเนินคดีนะครับเกี่ยวกับผู้ที่ฝ่าฝืนมาตรการของทาง คำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อเชียงใหม่นะครับโดยเฉพาะคำสั่งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดทับหนึ่งร้อยสี่ นะครับที่เรากำหนดนะครับห้ามมีการบริโภคสุรานะครับหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในร้านนะครับปรากฏว่าในช่วงที่ผ่านมาช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับก็มีการจับกุมดำเนินคดีผู้ที่ฝ่าฝืนสี่รายนะครับสี่ร้านนะครับ โดยร้านแรกนะครับคือร้าน อาเหมยนะครับมาล่าปิ้งย่างนะครับหมู่ที่สามตำบลสันกลางอำเภอสันกำแพงนะครับได้มีการจับกุมผู้ประกอบการหนึ่งรายนะครับร้านที่สองร้านคีโอสกายบาร์นะครับเลขที่ ยี่สิบสองทับสอง ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับมีจับกุมผู้ประกอบการหนึ่งรายผู้ใช้บริการ ยี่สิบสี่ รายครับ ร้านที่สามร้านอาหารน้ำบ่อหลวงนะครับเลขที่ห้าตำบลพระเกศอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับนี้จับกุมผู้ประกอบการหนึ่งรายผู้ใช้บริการเก้ารายครับ และก็ร้านสุดท้ายร้านต้อมหมาล่าตำบลสันน้ำเมงอำเภอสันทรายนะครับอันนี้จับกุมผู้ประกอบการหนึ่งราย ผู้ใช้บริการสิบสองรายนะครับโดยได้มีการนำส่งพนักงานสอบสวนนะครับซึ่งทางผู้ประกอบการเนี่ยจะโดน เปรียบเทียบปรับนะครับเป็นเงิน หกพัน บาทนะครับส่วนผู้ใช้บริการเนี่ยเปรียบเทียบปรับเป็นเงิน สองพัน บาทนะครับซึ่งเป็นไปตามพรบ โรคติดต่อนะครับมาตรา ห้าสิบเอ็ด นะครับตามที่ได้มีคำสั่งไปแล้วนะครับก็นำเรียนว่านะครับในช่วงนี้นะครับต้องขอความร่วมมือนะครับเพราะว่าในแต่ละพื้นที่ที่มีการฝ่าฝืนนะครับอาจจะมีความเสี่ยงนะครับที่จะเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้นะครับก็ฝากเรียนประชาสัมพันธ์ให้รับทราบทั่วกันครับวันนี้ถ้าคุณพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกท่านนะครับที่รับฟังข่าวสารจากศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด สิบเก้า ของจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ครับพบกันใหม่อีกครั้งวันพรุ่งนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ